วิธีทำตัวอักษรหยักอย่างง่ายใน Adobe Illustrator ในเวลาไม่เกิน สาม นาที ขั้นแรกเราก็จะคลิกไปที่ตัวหนังสือที่ได้พิมพ์ไว้ จากนั้นไปที่เมนู Effect ไปที่ Distort and Transform แล้วไปที่ zigzag ที่บานหน้าต่าง zigzag ปรับค่า Option ในส่วนของ Size รูปแบบ Absolute หรือ Relative ซึ่งในเคสนี้ผมจะเลือกเป็น Absolute นะครับ ตามด้วยตัวเลือก Ridges per Segment และ Point เป็น Corner หรือ Smooth อย่าลืมคลิกที่ Preview นะครับ เพื่อให้มองเห็นการเปลี่ยนแปลงของการปรับแต่งค่า เมื่อได้รูปร่างที่ต้องการแล้วก็คลิกไปที่ปุ่มโอเค และด้วยขั้นตอนและก็วิธีการง่ายๆ แค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนตัวอักษรธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นคลื่นหยักแบบเท่ๆแบบนี้ได้ ก็หวังว่าตัวอย่างนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ